ช่วยกันช่วยกัน
1 2 3
3 4
Gepai sikit kau. So tabuk. Gimana? Depan tu macam Madai lah. <laughs> Ya dah.
Eh, okey.
Não fazer mesmo não, mas eu pensei, quando eu completei.
ฟ้าเลย
หน่อยตั้งแต่ warm up โอเคนะทุกๆเกมเหมือนกับตอนเริ่มเราเงียบเกินไปโอเคนะครับเพราะฉะนั้นพยายามสร้างตั้งแต่ warm up คุยกันสื่อสารกันโอเคนะทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ warm up warm up ให้ดีสมาธิตลอดโอเคนะ So we start from warm up, okay? Do warm up the best that you can and communicate, build it from warm up, because like every game we too quiet in the field, okay? So communicate from warm up and bring it to the game. โอเคมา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 ช่วยกันช่วยกัน
1 2 3
3 4
ตรงนี้
เสร็จแล้วไปที่ข้อเท้าเลยไปที่เท้าไปที่เท้ายกขึ้นมาขวาสิบซ้ายสิบต่อไปจากด้านนอกนะขึ้นมา
ไอ้บอกมาเลยอ่ะ ไอ้อะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ย้อนกลับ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  มาพอเต็มมาพอเต็มมาครับ เยี่ยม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  ต่อไปค่อย
Two, 3, last boy. Good. 1, 2, 3, last boy.
ได้กินเลย
มาแล้ว ไปต่อไป ไปต่อไป ดาวครับ ดาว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  จนที่ จนที่ ไปลิงกันไหม
อยากตายพวกเลยมั้ย
กาเลย
เดี๋ยวไม่ถึง
โอ้ผมว่าก็ได้ 3
4 6
1 โอ้มาเลยมึง ปล่อยทำไม
เฮ้ยเรา เด็กเก้าเก้าเก้าสี่ โอ้ย
1 1 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอเค
ใช่นะเดี๋ยวบอลเรียชั่นเลย
ใช่ใช่
เดิน
อย่ามอน
บอกข้อมูลหน่อยหลังเข้าเธอบอกด้วยเรียกแด้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับทีมเยือน สุดพุทธแห่งคนนเรศวรพิษณุโลก FC และเจ้าบ้านเลือกสนามสงขลา FC
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ข้างยักษ์สองตัว
Okay, first minute.
นาทีแรก
We have to tell them
เราต้องบอกมัน
where is here.
ว่าที่นี่ที่ไหน
This is our home
อันนี้เกมเรา
Yes.
สนามเรา
You have to show your character.
ตั้งแต่นาทีแรกโชว์ character เราทำงานให้หนัก
Yes.
ความมุ่งมั่น
Everything you put
ทำงานหนักทุกอย่างใส่ลงไปวันนี้
Let's go.
ไปไปไป
1 2 3
มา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 
ไม่ต้องไปไฟภาพสวยกว่า ไฟภาพสวยกว่าของเราวะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสงขลา FC วันนี้หน่อยครับผม อีกแค่หนึ่งก้าวเราก็จะถึงจุดสำคัญที่สุดอีกรายการหนึ่งอีกครั้ง แต่อย่าลืมว่าไม่ว่าพวกคุณจะอยู่ใต้สุดหรือไปเล่นเหนือสุด พวกเราอุลตร้าสมิลาพวกเราสงขลา FC supporter ทุกคน supporter ทุกคนพร้อมเป็นกำลังใจพวกคุณไว้
ช่วยกันช่วยกัน 1 2 3 3 4.